ผมชอบชอบรถเมล์ครับชอบในอาชีพคนขับมากครับเห็นผู้คนเขาดำเนินชีวิตต่างกันไปเรื่อยบางคนก็รีบบางคนก็ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันแปลกใหม่ดีแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
มีความฝันอย่างอื่นไหมหรือนี่คือความฝันละ
รถคุณมานะ หนึ่งหกสอง
พี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวรถจะออกแล้วใช่ไหมฮะเออ
ครับอ๋อครับ
โอเคผมขอขับไปด้วยนั่งคุยไปกับพี่ไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
คือรายการเราเป็นแบบเจอคนแปลกหน้าที่ไหนแล้วก็คุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับ
อ่าเลยเดี๋ยวขอคุยกับพี่หน่อยนะพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกมครับ
เป็นคนขับมานานหรือยังครับ
เป็นคน ได้ห้าปีแล้วครับ
ทำไมมาเริ่มอาชีพเนี่ยครับ
ผมชอบชอบรถเมล์ครับ
อ๋อมาเพราะความชอบเลย
ใช่ครับผมชอบรถรุ่นนี้ด้วยครับโอ้ตั้งแต่ อายุเด็กๆเลยครับเพราะว่าพ่อผมก็เป็นคนขับเหมือนกัน
อ๋อเป็นอาชีพสืบทอดมาในตระกูลเลยเหรอครับ
เปล่าครับผมแบบชอบแบบคุณพ่อไงครับชอบแบบขับรถเหมือนพ่ออย่างเงี้ยครับได้เจอพบเจอผู้คน เจอเส้นทางใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบในอาชีพคนขับมากครับ
ทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่
ชอบครับเพราะเห็นเห็นผู้คนเขาดำเนินชีวิตต่างกันไปเรื่อยบางคนก็รีบบางคนก็ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ใช้ชีวิตสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกว่าได้เจอคนเยอะๆนี่ ได้คุยกับเขาด้วยเหรอครับเพราะว่าปกติคนขับก็ไม่ค่อยได้คุยหรือเปล่า
เจอ ได้คุยนะครับผมได้คุยนะครับ
จังหวะไหนที่ได้คุยกับเขา
แต่ว่าเจอผู้โดยสารแบบเขาไม่รู้ทางเงี้ยเราก็ได้คุยกับเขาเนี่ย
อ่า
ที่แบบยินดีต้อนรับครับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาคุยกับเราอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะว่าทุกงานทุกวันนี้มาทำงานอย่างมีความสุขมากเลย
ใช่ใช่ครับผมมาทำงานมีความสุขมากครับ
พี่ขับคันนี้ประจำป่ะครับ
อันนี้ประจำครับ
แปลว่าพี่จะต้องเจอหน้าผมคุณเกณฑ์จะต้องเจอหน้าผมไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ย
โอ้โหเจออีกหนึ่งเดือนเลยครับ
<laughs> แล้วที่บอกว่าได้เจอคนเยอะๆเนี่ยถามความทรงจำพิเศษว่าแบบมีใครที่เราจำได้เฉพาะไหมแบบเจอแล้วแบบโหประทับใจไม่เคยลืมเลยคนนี้
มีผู้โดยสารขาประจำอยู่ครับผมมีอยู่คนหนึ่งแกจะขึ้นรถผมประจำเลยครับ แล้วแกก็จะซื้อน้ำซื้ออะไรมาให้บ่อยมาก
เออ อ่าคือเป็นคนเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
จะเป็นเพื่อนกันไปแล้วครับ ผมชอบในงานบริการครับ ชอบพบเจอผู้คนได้พูดคุยอย่างเงี้ย
ที่
ผมว่ามันแปลกใหม่ดีแต่ละวันจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
ครับหลายคนมองอาชีพนี้ว่าน่าเบื่อบางทีนะ
ครับ
เราเคยรู้สึกเบื่อบ้างไหมครับ
ยังยังไม่เคยรู้สึกเบื่อครับเราได้มองวิวมองเส้นทางเราไปเรื่อยเลยครับบางทีแบบตรงนี้เปลี่ยนเส้นทางทำถนนเราไปอีกเส้นทางหนึ่งเราก็ได้วิวใหม่นะครับ
ครับ มีจุดไหนที่เป็นแบบ จุดโปรดของเราไหมครับบนเส้นทางที่เราขับนะครับ
อ่ามีช่วงสะพานลำบางกรวยครับตรงนั้นดอกไม้สวยมากครับ
อ่าดูทุกวันเลย
ใช่ครับผมดูทุกวันเลยครับ
อ่า
แล้วตรงนั้นรถติดด้วยครับ
อ๋อก็จอดดูนานๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
<laughs> เคยเจอเหตุการณ์ระทึกขวัญไหมครับคนบาดเจ็บขึ้นรถเมล์คนตีกันคนขโมยของกันอะไรเงี้ย
อ๋อมีครับมีคนเป็นลมบนรถอย่างเงี้ยครับเราก็ตกใจบ้าง
เราทำไงอ่ะ
เขาก็ติดต่อหัวหน้างานติดต่อรถรถกู้ภัยอย่างเงี้ยครับบางทีเราเจอข้างทางระหว่างทางบางทีอยู่ใกล้โรงพยาบาลเราก็ไปส่งได้ครับ
แล้วผู้โดยสารที่ขึ้นมาด้วยแล้วเจอเหตุอย่างนี้เราก็ต้องให้เขาลงเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับเราติดต่อรถคันหลังให้คันหลังมารับ
อ๋อ
จะใช้เวลาไม่นานครับ
หลายคนบ่นเรื่องขนส่งมวลชนในกรุงเทพ ในฐานะคนในคุณเกมคิดว่ามันมันเป็นยังไงสภาพเออ
ค่อยๆกำลังจะดีขึ้นนะครับค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับมันจะเป็นบางเส้นทางที่ว่ารถน้อยจริงๆครับวันนี้ผมก็เข้าใจผมก็เห็นใจด้วยครับ
อืม ครับ
เพราะเวลาผมเป็นคนขับเองผมก็เข้าใจครับเพราะว่าบางทีรถน้อยมากทำให้ผู้โดยสารรอนานอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าชีวิตนี้ ไม่ได้ขับรถเมล์แล้วแต่ไปขับยานพาหนะอะไรก็ได้บนโลกเลยอยากขับอะไรครับ
แต่อาจจะเป็นอ่ารถส่งพัสดุอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาไม่ไม่ขับเฮลิคอปเตอร์ไม่ขับเครื่องบินเจ็ตอะไรเลยเหรอ
ผมความสามารถไม่ถึงเขา
<laughs> แต่เราชอบขับรถนะมันคือความสุข
ชอบขับรถครับ
คิดว่าจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆไหมครับ
ทำไปเรื่อยๆครับผมเพราะใจเราชอบมากครับ
มีความฝันอย่างอื่นไหมหรือนี่คือความฝันละ
อันนี้คือความฝันเราเลยครับ เพราะเราชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
แล้วเราจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงครับในอาชีพนี้
ดูก็ใส่ใจเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคอยดูผู้โดยสารเวลาขึ้นลงรถอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ขอให้สนุกกับความฝันนี้ต่อไป
ได้ครับผมขอบคุณครับ
นะครับผม ขอบคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปมีเกมมาให้เล่นนะครับแต่พี่ขับรถอยู่พี่เกมเดี๋ยวผมจับให้
ครับ ได้เลยครับ
เป็นคำถามเสี่ยงดวงถ้าเราเลือกสถานที่สำหรับลมหายใจสุดท้ายของเราได้จะไปที่ไหนก่อนตายอยากไปอยู่ตรงไหนครับ
อยากอยู่ที่บ้านนะครับอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารัก เป็นความหวังสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขอบคุณคุณเกมมากครับแล้วก็ฝากรถ
ครับ
Tuen Travel คันนี้ไว้หนึ่งเดือนด้วยนะครับหลังจากนี้
นะครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ก่อนแยกกันขอถ่ายภาพสวยๆสักนั่งตรงนี้แหละครับเท่ๆเลยครับผม
ได้เลยครับผมได้ครับ
วันนี้ขอขอบคุณ บี บี เค Bus Media นะครับผู้รับสัมปทานการประชาสัมพันธ์บนรถเมล์ของสมกอย่างเป็นทางการครับผมใครเจอรถคันนี้ที่ไหนนะครับอย่าลืมถ่ายรูปและแท็กผมมานะครับใส่ hashtag bad bad word นะครับผมเจอกันตอนแรกทาง Tuen Channel วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ครับผม